สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซอติดปัดกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Cocktail Night นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอนะจะไป bet ที่ 10 นะคะ แล้วก็ ซื้อ future นะคะไป 750 นะคะ เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าวันนี้นะ สาวค็อกเทลของเรานะคะ จะ แตกดีหรือเปล่านะ ตอนนี้นะคะก็ หมุนไปแล้วนะคะ แตกรัวๆเลยนะทุกคน ได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะสำหรับรอบแรกนะทุกคนค่ะ รอบแรกนะคะ ก็ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป 230 บาทค่ะ ไปกันต่อนะคะ เหลืออีก 8 รอบค่ะ มาอีก 2 บาทนะ วายมาค่ะ คูณ 4 นะได้ไป 598 ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ทุนคืนด้วยนะคะ เล่นไปแค่ 2 รอบเท่านั้นเองนะคะ ได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ สาวค็อกเทลของเรานะคะ ก็คือ แตกดีไม่ไหวเลยนะทุกคน เราได้เงินรางวัลเป็นระดับเมกซูเปอร์นะคะ ได้ไป 600 ค่ะ เหลืออีก 7 รอบค่ะ มาอีกไหมนะ ได้มาอีก 3 ค่ะ ได้มาอีก 2 Y มาค่ะ คูณ 6 นะคะ ได้ไป 9 ได้มาอีก 16 นะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก 5 รอบค่ะ อีก 4 รอบนะคะ จะแตกอีกไหมนะทุกคน ได้มาอีก 1 บาทค่ะ เหลืออีก 1 รอบนะคะ ได้มาอีก 4 ค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 10 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 866 บาทนั่นเองนะคะ กำไรเรานะ รอบนี้นะ ก็ ยังไม่เท่าไหร่เนาะ ได้แบบนิดเดียวนะทุกคนค่ะ ก็ไปลุ้นรอบต่อไปนะคะ ว่าจะได้อีกหรือเปล่านะ รอบนี้นะคะ bet เท่าเดิมนะ แล้วก็ซื้อ future เหมือนเดิมเลยนะคะ ได้หมุนทั้งหมด 10 รอบนะ วายมารัวๆเลยนะคะ รอบนี้คูณ 8 ค่ะ แตกไป 1,100 รอบแรกนะคะ เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะทุกคนค่ะ แตกดีตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ แล้วก็แตกแล้วก็ได้ทุนคืนเลยนะคะสำหรับรอบนี้เนาะ ได้ทุนคืนแล้วก็ยังได้กำไรด้วยนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวลองมาสรุปกันอีกทีนะคะ ว่าจบคลิปเนี่ยเราจะได้กำไรไปเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลของเรานะคะ เป็นระดับเมกะนะ น่าจะถึงซูเปอร์นะ นี่ไง super mega แล้วนะทุกคน จะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ ได้ไป 1,139 นั่นเองนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะ เหลืออีก 8 รอบนะคะ เหลืออีก 7 รอบค่ะ มาอีก 12 นะคะ 6 รอบ อีก 3 รอบค่ะ เงียบกริบเลยนะคะ ตั้งแต่แตกไปนะทุกคน 1 รอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะ โอเคค่ะ ก็แตกไปทั้งหมด 1 รอบถ้วนนะทุกคนค่ะ แตกแล้วก็ได้ทุนคืนด้วยนะ แล้วก็ได้กำไรต่างหากนะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปอีกสัก1รอบนะคะ รอบนี้นะคะ รอบสุดท้ายเลยนะ แล้วก็เบทเท่าเดิมนะ ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมเลยนะ ได้หมุนมาทั้งหมด 10 รอบเหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ารอบสุดท้ายนะคะ จะแตกดีหรือเปล่านะ วายมา 2 ตัวค่ะ แตกไปอีกนะคะ 242 แล้วก็มาอีก 128 นะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะ ขาดอีกนิดเดียวนะทุกคนค่ะ เราก็จะได้ทุนคืนแล้วนะคะ แต่คิดว่าเหลืออีก 8 รอบก็อาจจะมีสิทธิ์ได้นะทุกคน ตอนนี้นะคะ เงินรางวัลเราเป็นระดับเมกะนะ น่าจะถึงซูเปอร์ไหม ไม่ถึงนะคะ โหได้ไป 495 นั่นเองนะ เหลืออีก 6 รอบค่ะ ได้มาอีก 2 นะ มาอีก 40 ค่ะ เหลืออีก 5 รอบนะ อีก 3 รอบ ได้มาอีก 2 ค่ะ คูณ 8 นะ ได้มาอีก 72 วายมา 1 ตัวนะคะ ได้ไปอีก 210 ค่ะ เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็ได้กำไรไปเหมือนรอบแรกเลยนะทุกคน ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป 284 ค่ะ เหลืออีก 2 รอบ ได้มาอีก 10 ค่ะ ได้มาอีก 6 วายมานะ scatter มา 3 ตัวมา ถ้ามาอีก 1 ตัวนะคะ ก็จะได้หมุนฟรีนะคะ เสียดายนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เนาะ รอบนี้นะคะ ได้หมุนฟรีมาทั้งหมด 10 ได้หมุนฟรีมาทั้งหมด 10 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 837 บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะคะ ได้ทุกรอบเลยนะคะ 3 รอบ เล่น 3 รอบก็ได้กำไรทั้งหมด 3 รอบเลยนะ ก็วันนี้นะคะซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ